การเลือก REIT ที่ใช่ใส่พอร์ตเนี่ยนะครับ มันก็เหมือนกับการเลือกแชมเปี้ยนขึ้นสังเวียนการเงินเลย ในบทวิเคราะห์นี้ เราจะมาเจาะลึกกันแบบหมัดต่อหมัดเลยครับสองกลยุทธ์ของ 4 ยักษ์ใหญ่ในวงการ REIT ไทย มาดูกันว่าใครกันแน่ คือผู้ชนะที่เหมาะกับสไตล์การลงทุนของเรา เชื่อว่านี่เป็นคำถามคาใจของนักลงทุนหลาย ๆ คนเลย ใช่ไหมครับว่า เอ๊ะ จะเลือกตัวไหนดีนะ ไม่ต้องห่วงครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกัน รับรองว่าพอจบแล้ว ภาพจะชัดขึ้นเยอะเลย ตัดสินใจได้เฉียบคมขึ้นแน่นอน เอาละครับมาทำความรู้จักกับ 4 ผู้ท้าชิงของเรากันก่อนเลย ต้องบอกว่าทั้ง 4 กองนี้เนี่ยมีจุดเด่น มีกลยุทธ์ที่แตกต่างกันแบบคนละขั้วเลยนะครับ ตอนนี้พวกเขาพร้อมแล้วที่จะขึ้นสังเวียน เพื่อชิงตำแหน่งในพอร์ตของเรา โอเคครับ มาดูตัวเลขภาพรวมกันเร็วๆก่อนเลย ถ้าดูที่ Market Cap หรือขนาดของกองทุนเนี่ยนะครับ จะเห็นเลยว่า DIF เนี่ยใหญ่ที่สุดเลย ซึ่งมันก็บอกเป็นนัยยะนะครับว่ามีความมั่นคงสูง สภาพคล่องดี ส่วนถ้าใครเป็นสายปันผลมองหา dividend yield เนี่ย ตัวที่โดดเด่นเด้งขึ้นมาเลยก็คือ DIF กับ SSTRT ครับ น่าจะถูกใจคนที่เน้นรับเงินสดเข้ากระเป๋าเรื่อยๆนะครับ โอเคครับ จากภาพรวมเมื่อกี้ ทีนี้ได้เวลามาเจาะลึกกันจริง ๆ จังๆ แล้วครับ เราจะมาดูกันทีละตัวเลยว่าในสนามจริงเนี่ย แต่ละกองมีจุดแข็งจุดอ่อนอะไรซ่อนอยู่บ้าง ลุยกันเลย เริ่มกันที่ตัวแรกเลยครับ INEEITR เนี่ยครับ หมอนี่คือผู้ท้าชิงสายโตเร็วเลย เกาะกระแส Data Center แบบเต็มๆ ซึ่งแน่นอนว่าได้ประโยชน์จากเทรนด์ Cloud กับ AI ไปด้วย จุดแข็งมากๆของเขาคือมีสัญญายาวๆ กับผู้เช่าหลักอย่าง INET แต่ก็นั่นแหละครับ พอขนาดเขายังเล็ก แล้วก็พึ่งลูกค้ารายใหญ่รายเดียวเป็นหลัก มันก็เป็นความเสี่ยงเหมือนกันทำให้ราคาค่อนข้างผันผวน พูดง่ายๆคือเหมาะกับคนที่ใจถึงหน่อย รับความเสี่ยงได้เพื่อแลกกับโอกาสโตไปกับโลกดิจิตอลครับ มาต่อกันที่ FTRET ถ้า INETREIT เป็นสายบุก ตัวนี้ก็คือสายตั้งรับสุดแข็งแกร่งเลยครับ จุดเด่นของเขาคือพอร์ตที่เต็มไปด้วยโรงงาน แล้วก็คลังสินค้าที่กระจายตัวไปในหลายอุตสาหกรรมมากๆ ผู้เช่าก็หลากหลายทำให้อัตราการเช่าเนี่ยสูงปรี๊ดแล้วก็สม่ำเสมอมากๆครับ ความเสี่ยงเลยต่ำแต่การเติบโตก็อาจจะไม่ได้หวือหวาเท่าไหร่ ถือเป็นตัวเลือกชั้นดีเลยสำหรับใครที่ต้องการรายได้แบบนิ่งๆ มั่นคงๆ คาดการณ์ได้ง่ายครับ มาถึงแชมเปี้ยนขวัญใจมหาชนกันบ้าง DIF นั่นเองครับ จุดแข็งที่เรียกว่าหาตัวจับยากเลยก็คือ กระแสเงินสดที่ไหลเข้ามาตลอดจากสินทรัพย์พวกเสาสัญญาณโทรศัพท์นี่แหละครับ ที่สำคัญคือเขามีสัญญาระยะยาวกับค่ายมือถือใหญ่ๆ ผลก็คือจ่ายปันผลได้สูงมากแล้วก็สม่ำเสมอสุดๆ แต่ข้อจำกัดก็มีนะครับ คือการเติบโตของเขาเนี่ยก็ต้องอิงไปกับการขยายโครงข่ายของพวกค่ายมือถือนี่แหละเป็นหลัก และสุดท้ายครับ SSRT หรือที่เราจะเรียกว่าเป็นมวยรองนอกสายตาก็ว่าได้ แต่เป็นมวยรองที่น่าจับตามากนะครับ จุดแข็งของเขาคือเป็นผู้เชี่ยวชาญในธุรกิจที่เฉพาะทางมากๆนะครับ อย่างคลังสินค้าห้องเย็นสำหรับเก็บอาหารกับยา ซึ่งคู่แข่งน้อยมากแล้วก็ให้ผลตอบแทนสูง แต่ความเสี่ยงก็มีเหมือนกันครับ คือขนาดที่ยังเล็ก สภาพคล่องอาจจะน้อยหน่อย แล้วก็อิงกับอุตสาหกรรมเฉพาะทางมากๆ ตัวนี้เลยเป็นตัวเลือกสำหรับนักลงทุนสาย value ที่ชอบมองหาเพชรในตม หรือโอกาสในสินทรัพย์ที่คนอื่นอาจจะมองข้ามไปครับ เอาละครับ หลังจากที่เราส่องจุดแข็งจุดอ่อนของผู้ท้าชิงแต่ละตัวไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาที่สำคัญที่สุดแล้วครับ คือการมาดูว่าแล้วสไตล์การลงทุนแบบไหนล่ะ ที่จะเหมาะกับใคร และเราจะจัดพอร์ตยังไงให้มันลงตัวที่สุด ไปดูกันครับ มาเริ่มที่สายแรกกันก่อนเลยสำหรับสายเน้นรายได้แบบอนุรักษ์นิยมพูดง่ายๆคือเน้น safe safe ไว้ก่อน หัวใจสำคัญเลยคือความปลอดภัยกับเงินปันผลสูงๆครับ ดังนั้นเราจะให้ DIF กับ FTREIT เป็นแกนหลักของพอร์ตไปเลย เพราะ 2 ตัวนี้รายได้มั่นคงมาก ส่วน INETREIT กับ SSTREIT ก็ใส่เข้ามาเป็นส่วนเสริมเล็กๆครับ เพื่อเพิ่มโอกาสรับผลตอบแทนให้มันสูงขึ้นมาอีกนิดนึง ต่อไปครับพอร์ตแบบสมดุล อันนี้ก็จะผสมผสานกันระหว่างความมั่นคงของรายได้ในปัจจุบัน กับโอกาสเติบโตในอนาคต เราเลยให้น้ำหนัก DIF กับ INETREIT แบบใกล้เคียงกัน เพื่อที่จะได้ทั้งเงินปันผลนิ่ง ๆ จากโครงสร้างพื้นฐานยุคนี้ แล้วก็ยังได้เกาะกระแสการเติบโตของ Data Center ในอนาคตไปด้วยกันครับ เป็นการ balance ที่ดีเลย ส่วนใครที่เป็นสายเติบโตจ๋าๆเลยนะ มองไปข้างหน้าเชื่อมั่นในทีมดิจิทัลสุดๆ พอร์ตนี้จัดให้เลยครับ เราจะให้ INETREIT เป็นพระเอกของพอร์ตไปเลย โดยมี DIF เป็นพระรองที่แข็งแกร่งคอยสนับสนุน ในฐานะที่เป็นโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเหมือนกัน พอร์ตนี้ก็เหมือนกับการเดิมพันกับการเติบโตของเศรษฐกิจดิจิทัลแบบเต็มตัวเลยครับ และสุดท้ายครับสำหรับสายสวนกระแสหรือที่เรียกว่า value investor คือกลุ่มที่ชอบมองหาของดีที่คนอื่นอาจจะยังไม่เห็นคุณค่า พอร์ตนี้แน่นอนครับว่าต้องให้น้ำหนักกับ STRT มากที่สุด โดยหวังว่าจะได้เห็นการฟื้นตัวของธุรกิจแล้วก็รับปันผลสูงๆไปด้วย แต่แน่นอนว่าเราก็ยังกระจายความเสี่ยงไปที่ตัวอื่นๆด้วยนะครับ เพื่อให้พอร์ตมันสมดุลไม่เสี่ยงเกินไป มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้วครับ เราจะมาสรุปกันแบบชัดๆ คมๆ ให้เป็นข้อสรุปที่เอาไปใช้ตัดสินใจได้เลย พร้อมลุยกันแล้วใช่ไหมครับ เอาละครับมาถึงคำถามสำคัญ ถ้าเลือกได้แค่ตัวเดียวล่ะ ถ้าต้องการความปลอดภัยสุดๆ บวกกับปันผลสูงๆ สม่ำเสมอ DIF คือคำตอบแรกเลยครับ แต่ถ้าชอบความมั่นคงจากสินทรัพย์ที่จับต้องได้ มีผู้เช่าเยอะๆ กระจายความเสี่ยง FTREIT ก็เป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งมาก ส่วนใครที่มองหาการเติบโตยาวๆ รับความผันผวนได้ ก็ต้องมองไปที่ INETREIT เลยครับ และสุดท้ายถ้าเป็นสาย value เน้นปันผลสูง ยอมรับความเสี่ยงได้ STRET ก็คือคำตอบครับ เดี๋ยวก่อนครับ ก่อนจะตัดสินใจลงทุนอย่าลืม checklist สำคัญข้อนี้เด็ดขาดนะครับหนึ่งเลยคือต้องเช็ควันขึ้นเครื่องหมาย XDDD จะได้ไม่พลาดปันผล 2 คือดูสภาพคล่องการซื้อขายด้วย และที่สำคัญที่สุดเลยนะครับ คือต้องไปหาอ่าน factsheet ฉบับล่าสุดเสมอ เพื่อให้แน่ใจจริง ๆ ว่าเรารู้จักสินทรัพย์ที่จะเอาเงินไปลงเนี่ยดีแค่ไหน และถ้าจะให้สรุปแบบเน้นๆเลยนะครับสำหรับใครที่มองหาตัวเลือกที่เรียกว่าปลอดภัยที่สุด คืออยากได้ทั้งผลตอบแทนจากปันผล แล้วก็ความมั่นคงของรายได้ด้วย DIF ก็คือคำตอบนั้นเลยครับ ชัดเจนที่สุด และสุดท้ายนี้คำถามสำคัญก็กลับมาที่นักลงทุนแต่ละคนแล้วล่ะครับว่า หลังจากที่ได้เห็นข้อมูลทั้งหมดนี้ ได้เห็นการเปรียบเทียบแบบหมัดต่อหมัดกันไปแล้ว แชมเปี้ยนตัวไหน คือตัวที่ใช่ที่จะถูกเลือกเข้ามาอยู่ในพอร์ตการลงทุน